โดนกูโดนกู
เอ้ยความฝันเขาเป็นจริงแล้วความฝันเขาเป็นจริงแล้ว
ความฝันกูเป็นจริง
ให้
โดนกู
เฮ้ยหักกระดูกดังก๊อบแก๊บเลย
เอาว่ะน้องๆผมได้เล่นเป็นผีว่ะ แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ โอ้ยยังไม่นั่น
They're out there, Jason.
โอเคเจ
Find
สัน
and get your revenge.
อ๋อมันจะเก็บมีดมาก่อนเนาะ โอ้ยแต่เก็บได้แต่ละเล่มแล้วมีตั้งกี่เล่มวะน่ะ เหมือนเราจะเห็นจุดอะไรตรงนั้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โอเค เราสามารถกดอะไรได้บ้างอะ โอเคคลิกขวาเป็นการจับเหมือนเราต้องรอ skill ใช่ไหมตอนนี้ เราโอเค เราอยู่ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะ เหมือนเราจะรู้ตำแหน่งของ Survivor ใช่ไหมฮะอย่างนี้ แล้วผมจะไล่ยังไงอะ skill phase shift ของเราอ๋อน่าจะต้องรอ cooldown หรือเปล่า ในบ้านมีครับผม จะมีประทัดด้วยว่ะ
ผีอยู่หน้าผีอยู่หน้าเราใครเขาโดนอ่ะ
กูพังก่อน
ไม่ไปช่วยเขาหรอ
กูพังก่อน
พี่มีผีใกล้อ่ะใกล้ๆเลย
โอ้ยใครยิงอ่ะ
You from me, Jason.
ส
Don't let them.
องนัดเลยเหรอ
โอ้ยน้องพี่มาช่วยแล้วน้องพี่มาช่วยแล้ว
โอ้ยสองนัดเลยเห
น้อง
They want to hurt you, Jason.
รอ
Don't let
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ออกหน้าต่างมาออกหน้าต่างมาพี่เปิดให้แล้ว
อ้า
อ้าวพี่ตอง
ตายหาตา ใครก็ไม่รู้
พี่ตองตายแล้ว ฮัลโหลผีอยู่ข้างล่างพี่ตองตายแล้วผี
Yes.
โดนกู
Kill for mother.
วันที่จี้กากะมาแล้ว เอ้ยเฮียใครวะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ไอ้เฮียกูตาย
บีบคอตึงๆหักไปเลย
ไอ้เฮีย
That's my Jason. That's my
เราเก็บมาสองนะครับน้องๆ
special boy.
ในระยะเวลาอันสั้นเลยนะ อย่างนี้เนี่ยเราตึงแล้ว แต่ไปว่าตัวอื่นเนี่ยน่าจะแบบว่า ร้องไห้ละ โอเคแล้วเราเก็บบีกัน แล้วผมจะกดตัวทีพูดทำไม อ๋อมันโซนนู้นจะมีสองนะแต่ว่ามันจะมีคนอยู่คนนั้นคนเดียว ก็เฟดชิปไปเลยสิครับผม
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วเข้าหน้าต่างเข้าหน้าต่างผมล็อกประตูหมดแล้วพี่เข้าหน้าต่างเข้าหน้าต่าง
ได้เลยครับโอเคครับได้ครับ แล้วกูทุบเลยไง แบบไม่มีอีโก้ เออ เราเคลียร์ประตูไปก่อนนะ เรียบร้อย เปิดเซนส์เปิดเซนส์เหมือนจะฉีกครับเหมือนจะฉีกเขาฉีกโซนว่ะเขาฉีกโซนว่ะยังไงดีฮะอย่างงี้ แล้วกูเฟดมาไง เอ้ยใครอะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยใครวะ ดึงตาโดดล้มเหรอ ใครเนี่ยใครเนี่ย แล้วกูจับมาไง เอาเลขหนึ่งไปแล้วกันเอาไปเลย เออเว้ยเบาตา โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่าน แตก
That's my Jason.
แตกครับน้องๆ
That's my special, special boy.
เลขสี่คืออะไรอ่ะ แล้วผมเฟดมาไง
เฮ้ยเนทอย่าเนท
ไอ้เบม
อย่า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 
แล้วผมมา เอ้ย อันนี้มันจุกเป็น มันฉีกไปแล้วครับน้องๆโอ้โห ลืมเลยว่า killer ไม่สามารถกระโดดข้ามหน้าต่างได้นะอันนี้คือไม่รู้เลย อ่าฮ่ากระโดดข้ามหน้าต่างไปมา กระโดดข้ามหน้าต่างไปมาไง แล้วกูตีไงแล้วกูตีอะ เอาหา เรื่องเอาหาเรื่องนะ
They want to hurt you, Jason.
พี่ขอโทษขอโทษ มือ
หาเรื่องเหรอ
ไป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 
ไปไหน ไปไหนหรอ แล้วผมเฟดชิปมาไง ไปไหนครับ
พี่ชัดพี่ชัดพี่ชัดโชกุนในมือโชกุน
อะไร จบคุณคุยเลย <laughs> โดนกู เออ
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
อ่า อ่าฮ่าน้องแชทเหรอ แต่พี่ขออนุญาตนะครับ พี่ขอแงะประตูก่อน อันแน่ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ อันนั้นแหละจุกว่ะ ปลอมจึงตุงตุง เฮ้ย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  กูเหยียบก็ได้ไง
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
แล้วหลุดแถบ ตึงๆ เฮ้ยมันโดดเข้าไปอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  จู๊กเหรอ ไอ้นี่มาเล่นเป็น น้องๆ มันต้องโดนผมละ ไอ้ดายาโกะมันต้องโดนผมละ เฮ้ยไปไหน เฮ้ยทำไมมันโดดหน้าต่างอะ เฟดชิปมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันแด่
เฮ้ยโอ
อัน้แด่กระโดดข้าม
ย
กระโดดข้าม เอาไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อน
Yes. Yes. Kill for mother.
แล้วผมเคลียร์โซนไง เราจะได้จุกไม่ได้นะตรงเนี้ย เฮ้ยใครตรงนั้น ใครตรงนั้นเสียงดังมาก
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ แล้วอันนั้นใคร
ไม่มีจริงๆค่ะไม่มีมันเป็นแค่ลม
ไหนลมหรอ เฮ้ยน้อง
แค่ลมที่ลอยมา
คุยกันก่อนมาคุยกันก่อน เมื่อกี้น้องปาดหน้าพี่เมื่อกี้น้องปาดหน้าพี่
ผมก็ร้องกับปล่อย
เมื่อกี้น้องปาดหน้าพี่มาคุยกันก่อน
ผมขอร้อง
เมื่อกี้น้องปาดหน้าพี่
ร้ายร่างกายผม
น้องอยู่ไหน
อยู่นี่
อ่าฮ่า
วันนี้ผมจะไม่ทำอะไร
เฮ้ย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 ไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น
ทำร้ายผมนะผมขอร้อง
ไอ้น้องใจเย็น
แล้วผม ไม่ต้องสั่น
หนูกระโดดมาพี่จะสัญญาว่าพี่จะกอดหนูด้วยความรัก หนูต้องกระโดดก่อนมาก่อน
ไม่
หนูต้องกระโดดมาก่อน
เดี๋ยวผมไม่เป็นคนตีหัว
พี่กำลังมาแล้ว พี่อยู่ข้างหน้าบ้านน้องน้องออกมาเดี๋ยวนี้
ผมจะไม่ออก
หนูออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้พี่อยู่หน้าบ้าน
ผม พี่ทำให้ผมตกกระ
วู้ฮู้มาดิหนู มานี่เลย
พี่หัวเราะผมหัวเราะผมหัวเราะ
ไม่ได้พี่ให้ร้องไปเลยร้องไปเลยอ่าฮ่า
พี่ทำร้ายเด็กร่างกายอยู่
เออ
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
เราเจอแล้วครับ บุคคลคนสุดท้ายของเกมหรือเปล่าตอนนี้ อันแน่เขาไม่มีปืนว่ะอ้ายมากับปืนว่ะ มาว่ะ
มั่วมั่วมั่ว
ปอตองเหรอ อย่างนี้แสดงว่าอยากโดน แต่เคลียร์ก่อน โอ้แม่งพังอย่างช้าเลย เอ้ยไม่พังสักทีอะไรวะเนี่ยเออพัง เฮ้ยฉีกโซนหรอ เขาฉีกกว่าน้องๆ ถ้าเขาฉีกเนี่ยเราก็ต้องเฟดตามนะ สวัสดีครับวัยรุ่นเฮ้ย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 
ยัง
ไอ้มั่วมั่วมั่ว
ก่อนยังก่อน
เฮ้ยปิงหรอใช้ปิงเล่นหรอ เอาเด้เอาเด้ เอาเด้มั่วมั่วมั่ว มั่ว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  มั่ว เฮ้ยจีสเปรย์หรอเกิน ได้
Jason, my boy,
ไม่เท่าไหร่
do you know what the truth is?
ได้
No matter what they do,
อย่าให้ลุกไม่ ได้แป๊บนึงลุกก่อน
you cannot die. You can never die.
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยไม่เท่าไหร่เอ้ย
They want to hurt you, Jason.
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
Don't let them.
มั่ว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 
โอ้ยทำไมปากคอผมอ่ะ เปิดแทงหลังเหรอ ไปไหนแล้ววะ น้องๆเขาไปไหนแล้วอ่ะ อย่า ปล่อยตัว ไปไหนแล้ววะ น้องๆครับตอนนี้ หายไปแล้วฮะ เขาหายไปแล้ว เก็บมีดก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเหลือไอ้ตายาโกะแล้วก็ไอ้เจ้าพี่ตองโอเค แล้วผมไม่เห็นใครเลยอ่ะ อะไรอะเลด ร้องตะดังเลยนะพี่ชาย มานี่ดิ ร้องดังเลยนะ
มั่ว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 
เอ้ยออกมา อยู่ในนั้นหรออยู่ในนั้นหรอ คิดว่าตรงนั้นมันเนียนเลยเฮ้ยฉีกว่ะน้องๆแป๊บนึงนะ ฉีกหรอ เขาฉีกไปแล้วอะ มานี่เลยดอสแลม ตายเอื้อ <laughs>
Yes. Yes.
เราเหลือไอ้ตายาโกะวะ
Kill for mother.
เราเหลือไอ้แชทว่ะ เหลือไอ้ตายาโกะแล้ว แต่ว่าไอ้ตายาโกะมันอยู่ไหนวะ เหมือนจะเจอแล้วครับ กูหามึงตั้งนาน ไอ้ตายาโกะ หวัดดี เฮ้ยมันยิงเลยเหรอมึงยิงตะโขบเลยเหรอ
Get up, Jason. Find them. Kill them.
เฮ้ย อาฮ่า เหยียบกับดึก โอ้ย
Jason, my boy, do you know what your gift is?
ไอ้ตายาโกะ
No matter what they do to
กล้าทำอย่างนี้เลยเหรอ
you, you cannot die. You can never die.
เอาท่าไหนดีเอาท่าไหนดี เอาท่านี้ไหม โอ้โห
They deserve to die, Jason.
โดน
Make them suffer.
โดนครับ โดนผมนะโดนผมหมดเลยก็แต่ว่าจะเก็บได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ <laughs> ก็จะหาไอ้ตายาโกะมัน เจอ
Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now.
แม่ อุ้ยหลอนว่ะทุกคน มุมมอง killer
แล้วใครจะชวนอ่ะ
โอ้เกิน
พี่เนทพี่เนทเขาหลอกเด็กอะพี่เออพี่ไม่ทำลายน้องหรอก
น้องทำอะไรใจ
<laughs>
พี่ไม่ทำลายน้องหรอก
ใครจะสร้างห้องอ่ะ
มันวะ
เนี่ยหาไม่เจออันนี้
เออดี
เนาะ กูอ่ะเนทกูจะไปช่วยน้องเว้ยแล้วพวกกูก็ตายกันเองแล้วน้องรอด
น้องไม่กล้าออกมาไอ้น้องขาแข็งเลย
มีใครเล่นต่อใครสร้างห้องปะ
พี่อยู่ห้องนี้ต่อก็ได้
น้องปอมพี่ขอโทษ
เฮ้ยแต่เออห้องนี้ต่อก็ได้นี่หว่าเดี๋ยว invite ไปเดี๋ยว invite พี่บวยไปแล้วก็ไอปอน
ถ้าผมเป็นฆาตกรผมจะฆ่าคนที่เป็นฆาตกรนี่แหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เนทเว้ยพี่เนทพี่เนท
และ
เย่พี่เนทพี่เนทเนี่ย
ไอ้คน และไอ้คนก่อนหน้านี้อะ
พี่ไปหลอก
ผมก็จะ
เด็กไง
โอ้โห